เอ่อคุณเคยไหมครับ เวลาที่หิวแล้วไม่ได้ทำอะไรกิน แต่ที่บ้านมันมีสิ่งนี้ ไข่ ใช่ครับ ไข่ แต่พอมีไข่ใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรกิน นี่ผมก็เลยไปหาใน Google ดู ไปมาอ่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน มันทำไข่ต้มยางมะตูมได้นะ ไอเราก็เกิดความสงสัย เออฮะ น่าลองทำ ก็มาลองดูกันว่าไข่ต้มยางมะตูมของเราจะออกมาเป็นแบบไหน มาดูกันดีกว่า อย่างผมก็เป็นคนกินเยอะหน่อย อาจจะใส่สักหกใบ เผื่อไว้กินเช้าด้วย และเผื่อที่เอาที่บ้านด้วย ของผมเองก็จะใช้ไฟประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาเจ็ดนาทีนะครับผม หลังที่ตั้งไฟเสร็จแล้วก็รอครับผม รอจนกว่าจะสุกอีกเจ็ดนาทีเรามารอดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ในที่สุดก็เสร็จ มารอดูกันว่าสภาพไข่จะเป็นไงนะครับ ทำไมของเราแตกวะ ทำไมในคลิปมันไม่แตก ไม่เป็นไรรอดูกันดีกว่า สภาพหลังเราออกมาแล้วก็ไม่แย่นะ แต่ไม่เหมือนที่เขาบอกเลย นี่เรามาลองดูเนื้อกันดีกว่า นี่ก็คือสภาพหลังเสร็จแล้ว ก็ โอเค กับหม้อทอดไร้น้ำมันครั้งแรก ถือว่าไม่แย่ โอเคถ้าใครชอบก็ลองไปทำกินดูได้นะ ไปแล้วล่ะบาย